นักล่าอสูรกับอสูรนี่ก็มีอะไรคล้ายๆกันหลายเรื่องนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรในคลิปนี้ผมก็จะหยิบยกประเด็นคุยขำๆกันละกันนะครับว่านักล่าอสูรกับอสูรเนี่ยมีประเด็นอะไรตรงไหนที่เหมือนกันบ้างนะครับโดยที่ว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะมองว่าเฮ้ยเนี่ยอสูรตนนี้มันเป็นแบบนี้ลักษณะนิสัยแบบนี้เอกลักษณ์เป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยพอไปเทียบกับนักล่าอสูรแล้วมันมีอะไรที่เหมือนกันบ้างซึ่งพอผมยกประเด็นมาแบบนี้ปุ๊บท่านผู้ชมลองจินตนาการซิว่านักล่าอสูรคนไหนจะเหมือนกับอสูรตนไหนกันบ้างครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับที่จริงที่คัดมาก็จะเป็นอสูรข้างขึ้นทั้งหมดนะครับเพราะผมรู้สึกว่าอสูรข้างขึ้นเป็นอสูรที่บทค่อนข้างจะหนักนะครับมีความดราม่าดราม่าอะไรพวกนี้อยู่ในตัวของมันด้วยนะครับแล้วก็เนื่องจากเป็นการเปรียบเทียบพวกตัวอสูรโดยเฉพาะอสูรข้างขึ้นกับพวกนักล่าอสูรนะครับก็ต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้จะมีการสปอยเนื้อหาของในมังงะด้วยครับใครเป็นสายอนิเมะอย่างเดียวก็สามารถปิดคลิปนี้ก่อนได้เลยนะซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างขึ้นแต่ละตัวครับผมว่าเขามีอะไรที่เหมือนกับนักล่าอสูรและเหมือนกันยังไงในมุมมองของผมนะเผื่อท่านผู้ชมฟังแล้วจะได้แบบว่ามาแชร์ในมุมท่านผู้ชมกันบ้างเริ่มที่คนแรกเลยนะครับโคคุชิโบครับโคคุชิโบเนี่ยที่จริงแล้วนะครับผมจะใช้คำว่าเขาเหมือนนักล่าอสูรหลายคนครับผมในเชิงของการที่ว่าเขาเป็นนักดาบแล้วก็มีความสามารถในการใช้ปราณได้นะครับซึ่งอันนี้ขอเป็นกรณีพิเศษกันละกันเพราะว่าพวกอสูรหรือนักล่าอสูรหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าผมจะเปรียบเทียบผมจะเปรียบเทียบเป็นคนต่อคนแล้วนะครับแต่เพียงแค่โคคุชิโบเนี่ยเขาเคยเป็นนักล่าอสูรมาก่อนแล้วก็แปรพักไปอยู่กับฝั่งอสูรแล้วก็เขาก็มีทักษะการใช้พวกปราณอะไรพวกนี้ติดตัวเขาไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการเป็นอสูรที่สามารถใช้ปราณได้เหมือนนักล่าอสูรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่มีความเหมือนกับนักล่าอสูรครับแต่อย่างที่บอกนะว่าอันนี้เป็นการเปรียบเทียบโดยองค์รวมครับผมก็คือเหมือนกับนักล่าอสูรโดยภาพรวมนั่นเองครับว่าสามารถใช้ปราณได้นะแต่ถ้าถามว่าโคคุชิโบเขาจะเหมือนใครเป็นรายคนที่เป็นนักล่าอสูรนะครับง่ายๆเลยนะเหมือนโยริจิครับผมโยริจินะครับเขาเนี่ยเป็นฝาแฝดของโคคุชิโบครับคือด้วยความที่เป็นฝาแฝดกันหน้าตาก็จะเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าโยริจิเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นนักล่าอสูรที่อยู่ในรุ่นเดียวกับของโคคุชิโบนะครับคือโยริจิเป็นก่อนเนาะแล้วก็มิจิคัตสึผู้เป็นพี่เนี่ยมาเป็นทีหลังแล้วก็แปรพักไปอยู่กับอสูรไปก็ได้ทักษะการใช้ปราณที่เรียนรู้จากโยริจิเนี่ยแหละครับไปเป็นฝีมือในฐานะอสูรของเขาได้ครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูคนต่อมาครับผมคืออสูรข้างขึ้นลำดับที่สองอย่างโดมะนะครับโดมะนะครับมีสองคนที่ผมยกมานะครับโดยที่คนนึงจะจริงจังคนนึงจะติดตลกหน่อยนะครับคือเอาติดตลกก่อนแล้วกันนะครับผมคนนะชอบแซวกันนะครับว่าโดมะเนี่ยมันเป็นอสูรข้างขึ้นที่แบบไม่ค่อยมีเพื่อนเจ้านายก็ไม่ค่อยจะเอาสักเท่าไหร่ด้วยนะครับคือแบบว่าโดมะเนี่ยมันมีนิสัยอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันชอบไปพูดคุยกับอสูรข้างขึ้นตนอื่นเหมือนกับว่าเราสนิทกันมากเลยอะไรเงี้ยนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยอสูรมันจะไม่ค่อยมีความญาติดีต่อกันสักเท่าไหร่นะซึ่งประเด็นตรงนี้นะครับคนก็จะบอกว่ามันเหมือนกับกิยูยังไงก็ไม่รู้นะครับตามคำพูดของชิโนบุเนี่ยชิโนบุบอกว่ากิยูเนี่ยเป็นคนที่แบบเพราะเป็นแบบนี้ไงคนก็เลยเกลียดนะเออซึ่งความเป็นจริงอะครับคนทุกคนเขาไม่ได้เกลียดกิยูนะ แค่ด้วยตัวกิยูเองเนี่ยครับเขาก็แผ่ออร่าของเขาเองว่าเขาไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใครไงเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของคนนอกหรือกระทั่งแบบคนดูอย่างเรามองเนี่ยก็เหมือนกับว่ากิยูเนี่ยไม่มีเพื่อนคบนะครับเออซึ่งตรงเนี้ยคนก็เลยไปแซวกันว่าตัวโดมะไม่มีเพื่อนคบไอกิยูเนี่ยก็ไม่มีเพื่อนคบซึ่งที่จริงแล้วนะครับถ้าเอาแบบชัดๆเจนๆเลยนะครับก็คือคนที่ไม่ชอบกิยูแบบพูดออกมาได้เต็มปากเต็มคำก็คือจะมีแค่สองคนนั่นก็คือซาเนมิกับโอบาไนครับผมที่เหลือก็ใช้คำว่าเฉยๆก็ว่าได้นะครับอันนี้เป็นประเด็นติดตลกแต่ผมก็มองว่าเฮ้ยมันถ้านับในแง่ของความสัมพันธ์ในองค์กรเนี่ยผมว่ากิยูกับโดมะมันก็คล้ายกันในมุมนี้จริงๆนะแต่ถ้าพูดถึงสิ่งที่คล้ายจริงๆของโดมะนะครับโดมะไปเหมือนใครรู้ไหมไปเหมือนกับคานาโอะครับผมอ่ะซึ่งฝั่งอสูรผมบอกว่าเอาข้างขึ้นมาแต่ว่าของฝั่งนักล่าอสูรผมไม่ได้เอาแค่เสาหลักนะครับผมก็จะยกคานาโอะมาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับโดยที่ว่าคานาโอะเนี่ยเคยมีประเด็นที่เขาเคยฉะกับโดมะนิดนึงครับผมคือโดมะนะครับต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นอสูรที่ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกครับซึ่งคานาโอะเคยเป็นคนแบบนั้นมาก่อนด้วยนะครับผมคือด้วยความที่ว่าโดมะนะครับเขาเกิดมาแล้วก็ไม่มีอารมณ์เศร้าไม่มีอารมณ์โกรธไม่มีอารมณ์กลัวไม่มีอะไรเลยครับผมความรู้สึกนึกคิดไม่มีก็จะแบบพูดอะไรที่มันไม่ค่อยคิดออกมาสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทำท่าทำทีเหมือนจะอยากเรียนรู้ความรู้สึกของคนอื่นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ไร้ซึ่งความรู้สึกอะไรใดๆเลยครับซึ่งประเด็นตรงนี้มันดันไปเหมือนคานาโอะครับผมคือคานาโอะเดิมทีแล้วเนี่ยเขาเติบโตขึ้นมาโดยที่ว่าถูกผู้ใหญ่เฆี่ยนตีมานะครับโดยที่เขาเองก็ร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้ปุ๊บโดนตีทำให้เขาเนี่ยเหมือนเก็บกั้นเก็บกดความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างของเขาไว้ครับและด้วยการที่เขาโตมาแบบนี้เนี่ยคนที่จะเปิดใจเขาได้ก็ต้องไม่ธรรมดาจริงๆนะคือคนแรกที่กึ่งๆจะเปิดใจเขาได้นะครับนั่นก็คือพี่สาวอย่างคานาเอะนั่นเองครับซึ่งคานาเอะกับตัวชิโนบุเนี่ยก็ไปเอาคานาโอะมาเลี้ยงใช่ไหมครับผมโดยที่ว่าคานาโอะตั้งแต่สมัยตัวกระเปียกอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าตัวเขาก็หน้านิ่งๆนะครับแล้วก็ดูไม่ค่อยจะกล้าตัดสินใจไม่ค่อยจะกล้าทำอะไรซึ่งตรงนี้มันอ้างอิงกับโลกแห่งความเป็นจริงได้นะครับว่าถ้าสมัยเด็กโดนอะไรมาเยอะๆอย่างเงี้ยพอโตขึ้นมาปุ๊บจิตใต้สำนึกมันจะบอกเลยว่าถ้าเราทำนี้จะโดนดุถ้าเราทำนี้จะโดนตีนะอะไรเงี้ยนะครับคานาโอะก็เลยแบบว่าจะนิ่งๆเงียบๆไม่กล้าตัดสินใจอะไรทำให้คานาเอะเนี่ยมีการมอบเหรียญไว้ให้นะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าคานาโอะตัดสินใจอะไรไม่ได้โยนเหรียญนี้เพื่อตัดสินใจก็ได้นะแล้วก็ถ้าวันหนึ่งคานาโอะได้เจอกับผู้ชายที่ตัวเองชอบแล้วก็เขาคนนั้นก็คงจะเปิดใจคานาโอะให้คานาโอะได้แสดงความรู้สึกอะไรที่ตัวเองเป็นได้ดีขึ้นนะซึ่งคนคนนั้นก็คือทันจิโร่นั่นเองเนาะที่เริ่มทำให้คานาโอะเนี่ยเริ่มที่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างนะครับแต่ประเด็นตรงนี้ของคานาโอะมันขยี้ตอนไหนรู้ไหมครับมันขยี้ตอนที่ว่าตัวคานาเอะไปต่อสู้กับโดมะแล้วทีนี้คานาเอะก็ต้องจบชีวิตลงไปครับในตอนที่เป็นงานศพของคานาเอะอย่างเงี้ยคือคานาโอะก็เข้าร่วมพิธีนะครับผมพิธีศพนั่นแหละนะแล้วแน่นอนครับผมพอเป็นงานศพปุ๊บเนี่ยคนก็ร้องไห้เสียใจนะครับโดยที่ว่าตัวคานาโอะไม่สามารถร้องไห้ออกมาได้ครับคือในใจอ่ะคงรู้สึกจิตใจแตกสลายเลยเนาะพี่สาวตายไปทั้งคนใช่ไหมแต่เขารู้สึกว่าเขาจะร้องไห้แต่เขาร้องไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยจิตใจของคานาโอะยังปิดอยู่นะครับผมก็กึ่งๆว่าการเติบโตมาโดยปราศจากความรู้สึกสิ่งที่เป็นความรู้สึกที่มันถูกปิดกั้นปิดกดเอาไว้อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คานาโอะไม่สามารถร้องไห้ได้นะครับอ่าแต่ว่าอย่างที่บอกนะด้วยบทที่เป็นผู้สาวของพระเอกอย่างนี้ก็มีการเปลี่ยนไปตรงนี้นะครับแต่ว่าตรงเนี้ยผมก็เห็นคนญี่ปุ่นเขาคุยกันเยอะว่าเอ้ยตัวคานาโอะเนี่ยเพราะเขาเป็นแบบนี้ไงเพราะเขาเป็นคนที่เคยไม่มีความรู้สึกมาก่อนเขาก็เลยถูกจับคู่มาต่อสู้กับโดมะนะครับด้วยบทบาทที่ว่าจะทำให้คานาโอะเนี่ยสามารถพูดจาจี้ใจโดมะได้ แล้วก็เป็นผลสำเร็จซะด้วยครับแต่ตรงนี้ผมงงนิดนึงนะครับว่าเขาบอกว่าโดมะเนี่ยมันไร้ซึ่งความรู้สึกแบบมีความสุขไร้ซึ่งความรู้สึกกลัวความรู้สึกโกรธใช่ไหมครับแต่พอโดนคานาโอะพูดจี้ใจไปว่าคุณนะไม่มีความรู้สึกใช่ไหมล่ะและคุณนะเกิดมาทำไมเหรอนะครับก็จะมีการพูดอย่างเงี้ยกับโดมะแต่ว่าตอนนั้นกลายไปว่าโดมะมันโกรธอ้าวสรุปว่าตอนนั้นโดมะมันโกรธจริงๆหรือเปล่าหรือพอมันได้ยินคำพูดที่ไม่ถูกใจแล้วมันก็รู้สึกโมโหเอ้ยเนี่ยโมโหก็เป็นความรู้สึกไม่ใช่เหรอนะครับก็เลยงงๆกับตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่เคยอ่านมังงะมาแล้วไม่แน่ใจว่าสงสัยเหมือนผมหรือเปล่านะคนต่อมาคืออสูรข้างขึ้นลำดับที่สามนั่นก็คืออาคาสะครับเดิมทีเนี่ยผมเคยเตรียมคอนเทนต์นี้ไว้นานแล้วนะครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยไม่มีอาคาสะครับผมถามว่าอาคาสะเหมือนใครอาคาสะเหมือนเรโงคุครับเป็นข้อมูลที่ผมเพิ่งได้อัปเดตมานะครับแล้วก็ตกใจมากครับผมพอตกใจเสร็จแล้วยังไงครับก็ยอมรับว่ามันเป็นความจริงครับผมคืออาคาสะกับเรนโงคุเนี่ยจะเน้น hard sell เหมือนกันครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันทีละคนครับคืออาคาสะเนี่ยเขาก็เป็นอสูรที่ชอบขายนะครับขายในที่นี้คือชอบชวนคนมาเป็นอสูรใช่ไหมคือที่จริงนิสัยเนี่ยนะครับเราก็จะได้เห็นว่าทั้งโคคุชิโบทั้งโดมะอะไรพวกนี้หรือกระทั่งกิวทาโร่ก็พอจะมีแบบแสดงท่าทีแบบนี้ให้เราเห็นบ้างว่ามาเป็นอสูรกันแม่อะไรเงี้ยนะครับแต่อาคาสะเนี่ยดูแล้วมันจะ hard sell หนักมากครับผมผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวอาคาสะเนี่ยตอนต่อสู้กับเรนโงคุเขาบอกว่าเคียวจูโร่มาเป็นอสูรสิอะไรเงี้ยกี่รอบนะครับแต่เท่าที่จำได้เหมือนจะพูดเกินสิบรอบนะครับผมเออคือแบบว่าชวนหนักขนาดนี้นะเออแล้วคนที่เป็นลูกค้าอย่างเรนโงคุเองก็คงรำคาญเลยนะมึงชวนอะไรกูนักหนาวะเนี่ยซึ่งตอนที่ผมดูแรกๆผมก็รู้สึกสงสารเรนโงคุนะครับว่าอาคาสะมึงจะชวนอะไรเยอะขนาดนั้นแต่ว่ามันมีข้อมูลอันหนึ่งครับผมที่เปิดเผยมาในเรื่องของเรนโงคุนะครับคือเรนโงคุเขาก็มีความเป็นนักขายเหมือนกันครับแต่ว่าอันนั้นน่ะไม่ได้ขายประกันที่จะให้มาเป็นอสูรแต่ว่าเป็นการขายประกันเพื่อให้คนมาเป็นลูกศิษย์ของตัวเองครับซึ่งการขายประกันเพื่อให้คนเป็นลูกศิษย์ของตัวเองคือยังไงนะครับใครจำได้บ้างตอนที่ทันจิโร่ไปร่วมภารกิจเจอกับเรนโงคุบนรถไฟนิรันดร์ใช่ไหมครับตอนนั้นเนี่ยอยู่ๆเรนโงคุก็โพล่งขึ้นมาเลยครับว่ามาเป็นลูกศิษย์ของฉันสิมาเป็นผู้สืบทอดของฉันซะฉันจะอบรมและดูแลนายเองอ่าซึ่งก็เป็นการชวนทันจิโร่แบบงงๆครับผมทันจิโร่ก็บอกว่ากูถามเรื่องฮิโนคามิคังุระอยู่ลูกพี่กูพูดอะไรวะเนี่ยนะครับผมก็จะมีความงงๆตรงนี้นะครับซึ่งที่จริงนะนิสัยตรงนี้ของเรนโงคุไม่ได้เป็นแค่กับทันจิโร่ครับผมคือเป็นกับหลายๆคนที่เขาดูว่ามีแววนะไอ้คำเนี้ยที่จริงใช้กับอาคาสะก็ได้ด้วยครับอาคาสะมันก็ไม่ใช่ว่าชวนไปเรื่อยเหมือนกันนะครับมันก็อาจจะต้องดูแววนิดนึงว่าคนคนนี้เหมาะที่จะชวนมาเป็นอสูรหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าถ้าฝั่งเรนโงคุอย่างเงี้ยชวนมาเป็นผู้สืบทอดใช่ไหมครับเวลาที่เขาเจอนักล่าอสูรที่มีแววนะครับเขาก็อยากจะให้คนคนนั้นเนี่ยมารับสืบทอดปราณเพลิงของเขาครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็เคยได้ลูกศิษย์มาเป็นมิซึรินะครับซึ่งมิซึริก็เรียกว่าเป็น downline สายตรงของเรนโงคุเลยโดยที่ว่ามีการฝึกฝนไปฝึกฝนมากลายเป็นตัวมิซึริเนี่ยแตกสายไปเป็นปราณความรักแล้วก็กลายเป็นเสาหลักความรักซะอย่างนั้นเลยครับถามว่าเรนโงคุเนี่ยเขารู้สึกเสียใจไหมก็คงไม่นะครับแต่ใช้คำว่าเสียดายแล้วกันนะครับก็คือว่าอ้าวคนที่จะมาเป็นผู้สืบทอดปราณเพลิงของเรากลายเป็นปราณความรักไปแล้วอย่างนั้นเลยอ่ะเราก็ไปหาไปขายประกันใหม่กันละกันนะครับไปหาลูกศิษย์ใหม่มาเพื่อที่จะมาสืบทอดปราณเพลิงนั่นเองครับซึ่งตรงนี้ผมก็สงสารเคียวจูโร่เหมือนกันนะคือมีลูกศิษย์ที่แบบว่าฝีมือสุดยอดมากๆอย่างมิซึริอย่างเงี้ยก็ดันแตกสายปราณไปเป็นปราณความรักใช่ไหมครับแล้วน้องชายของเขาอย่างเงี้ยเออก็ไม่สามารถที่จะใช้ปราณได้ครับผมจับดาบนิจิรินแล้วก็ ดาบนิจิรินไม่เปลี่ยนสีนั่นเองครับเรนโงคุเองก็เลยต้องทำหน้าที่ในการหาผู้สืบทอดปราณเพลิงคนอื่นๆนั่นเองนะซึ่งก่อนหน้านั้นก็คือจะเป็นตระกูลเรนโงคุนี่แหละที่มีการใช้ปราณเพลิงมาแล้วผมก็คาดว่าน่าจะมีการสอนปราณเพลิงให้กับคนอื่นๆด้วยนะครับแต่ก็ไม่รู้ชะตากรรมคนอื่นๆว่าเป็นยังไงจะมีการแตกสายเหมือนมิสซิริไหมอย่างนี้นะครับผมซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเรนโงคุเนี่ยต้องมีความเข้มงวดในการที่จะฝึกฝนแล้วก็มีความจริงจังในการที่จะหาศิษย์สืบทอดมาแบบนี้นะครับไล่มาซะยาวเลยก็คือเอาง่ายๆเป็นนักขายที่ชอบไปหาคนมาเข้าสังกัดของตัวเองเหมือนกับอาคาสะนั่นแหละครับต่อมาจะเป็นอสูรข้างขึ้นลำดับที่สี่นะครับอสูรข้างขึ้นลำดับที่สี่นะที่จริงผมจะบอกว่าตัวฮังเทงูเนี่ยมันไม่เหมือนกับใครเลยจะพูดอย่างนั้นก็ไม่เต็มปากคือถ้าเอาเอกลักษณ์เนี่ยผมมองไม่เห็นว่าเหมือนใครจริงๆจังๆนะครับแต่ที่ผมสนใจก็คือว่าร่างแยกของเขาที่เป็นคิโดไอราคุครับมันจะเป็นยินดีโกธาโศกาเพลิดเพลินใช่ไหมครับอันเนี้ยมันก็เหมือนกับเป็นอารมณ์ที่อยู่ในมนุษย์หลายๆคนอยู่แล้วถ้าถามว่าบุคลิกของไอ้พวกคิโดไอราคุมันเหมือนกับนักล่าอสูรคนไหนไหมอย่างคาราคุกับอุโรงิเป็นยินดีกับเพลิดเพลินใช่ไหมครับผมมองว่าอาจจะเหมือนกับพวกนักล่าอสูรที่ดูมีความ positive หน่อยอย่างมิสซิริอย่างนี้ใช่ไหมหรือจะเป็นแบบเรโงคุอย่างเงี้ยก็เหมือนได้นะครับในเชิงของนิสัยแค่นั้นเองนะแต่ว่าจะเหมือนในเชิงของเอกลักษณ์ไหมก็คงไม่ขนาดนั้นครับผมหรือกระทั่งว่าไอเซสึอย่างเงี้ยเป็นอสูรที่ก็ต่อสู้ดีนะแต่เวลาต่อสู้มันก็ชอบที่จะแบบทำหน้าสีหน้าโศกเศร้าอะไรแบบนี้ซึ่งนักล่าอสูรที่จะดูมีความเศร้ามีความหม่นหมองในจุดๆนี้นะผมก็มองว่าเป็นเกียวเมครับผมแล้วก็อีกคนนึงที่จะเป็นเซคิโดะก็คือจะเป็นลักษณะของการโกรธตลอดเวลาอย่างนี้ใช่ไหมครับซึ่งคนที่โกรธตลอดเวลาดูฉุนเฉียวตลอดเวลาในของฝั่งเสาหลักผมให้เป็นซาเนมิครับผม <laughs> ก็คือแบบจะเป็นคนที่ดูเกรี้ยวกราดตลอดเวลาเลยนะครับก็เหมือนกับเป็นเซคิโดะไกลๆนะแล้วผมแถมให้อีกคนนึงอย่างโอบิเอะก็คือมันจะกลัวตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับนักล่าอสูรที่ชอบกลัวตลอดเวลาเลยคือคนไหนนะ <laughs> นะครับก็คือเซนิสึนะอันนี้ของฮังเทงูผมสรุปให้ว่ามันเหมือนในเชิงของลักษณะนิสัยของ character แต่ละร่างแยกของตัวฮังเทงูที่เราได้เห็นกันแต่ว่าเป็นเอกลักษณ์นิสัยแนวคิดอะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยคล้ายกับตัวอาคาสะหรือโดมะที่ผมเล่ามาสักเท่าไหร่นะคนต่อมาเกียโกะเกียโกะตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าเขาเนี่ยจะไปเหมือนกับใครคนไหนนะครับแต่ว่าพอมองดูดีๆแล้วเขามีความเป็นหัวเขาดูมีความเป็นศิลปินใช่ไหมครับแล้วก็จะดูแบบว่าบ้าๆบอๆดูแบบ artist เลยอะไรเงี้ยถ้าถามว่าในนักล่าอสูรเนี่ยมีใครที่เป็นเหมือนไอ้คนนี้นะครับผมมองว่าอุซุยเหมือนนะครับคืออุซุยเนี่ยจะดูมีความหรูหราอลังการแบบว่าเลิศเลอ perfect อะไรพวกนี้ของเขาไปนะครับซึ่งลักษณะนิสัยบ้าๆบอๆแบบสุดจัดในทุกเรื่องเลยอะไรเงี้ยดูแปลกๆดูบ้าๆในสายตาคนอื่นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยถ้ามองตัวเกียโกะเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายกับอุซุยในมุมนี้ครับคือหมายความว่าดูมีความแบบสุดจัดสุดโต่งในแนวคิดของตัวเองนะครับผมถ้าเป็นฝั่งอุซุยก็หรูหราให้มันสุดๆไปเลยอลังการให้มันสุดๆไปเลยข้าคือเทพเจ้าแกคือขยะอะไรเงี้ยนะครับส่วนเกียโกะก็จะมองว่าผลงานของตัวเองเลิศเลอเลิศหรูอลังการอย่างนี้นะครับใครมาดูถูกผลงานไม่ได้ซึ่งตัวนี้พลิกไปทางอุซุยอีกก็จะบอกว่าตัวเองเนี่ยนะเลิศหรูอลังการมาแล้วเวลาที่เห็นใครมาบ้าๆบอๆแข่งกับตัวเองอย่างเงี้ยก็จะดูแบบว่าฮะเล่นบ้าอะไรของแกวะเนี่ยนะครับก็คืออย่างตอนอิโนสุเกะไงราชาแห่งขุนเขาพอจะมาประชันกับเทพงานรื่นเริงปุ๊บเทพงานรื่นเริงก็ดูไม่ค่อยพอใจเล็กน้อยอะไรประมาณนั้นนะครับคนต่อมาคือกิวทาโร่ครับผมถ้าถ้าเป็นกิวทาโร่นะนั่นก็คือเหมือนกับทันจิโร่ครับเหมือนตรงไหนนะครับก็คือไอ้สองคนเนี้ยเป็นคนที่รักน้องมากๆเหมือนกันนั่นเองครับแล้วตรงเนี้ยผมใช้คำว่ามันเหมือนกับโดมะกับคานาโอะครับการที่ว่า ทำไมเขาถึงให้นักล่าอสูรคนนี้มาเจอกับอสูรตนเนี้ยคือด้วยความที่เป็นบทก็เข้าใจได้นะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีที่มาที่ไปของบทและก็ความเหมาะสมของบทที่ว่าทำไมตัวละครตัวนี้ต้องมาเจอกับตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ทันจิโร่มาเจอกับกิวทาโร่กิวทาโร่เล่นงานตุ้มตามตุ้มตามตามเสร็จไปหมดแล้วปุ๊บเนี่ยก็เตรียมปิดบัญชีทีละคนฆ่าทีละคนกันได้เลยใช่ไหมแต่พอเป็นทันจิโร่ปุ๊บเนี่ยพอรู้ว่าไอ้นี่มีน้องสาวเหมือนกันปุ๊บเขาเรียกว่าหัวอกพี่ชายมันก็ทำงานนะครับเขาก็เลยแบบว่าจะมีการชวนทันจิโร่ให้มาเป็นอสูรด้วยกันไหมอ่ะเออถ้าแกมาเป็นอสูรแกก็จะได้ปกป้องน้องสาวให้เต็มที่เหมือนกับที่ฉันเป็นยังไงล่ะนะครับซึ่งตรงนี้กิวทาโร่ก็เหมือนกับทันจิโร่ในมุมนี้ครับผมแต่ถ้าถามว่าในมุมของเนซึโกะกับดาคิมีความเหมือนกันไหมตัวเนซึโกะเราก็รู้สึกได้ว่าเขาก็มีความห่วงพี่ชายอย่างทันจิโร่มากๆเลยนั่นเองครับบวกกับการที่ว่าดาคิเองเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าหวังพึ่งพี่ชายตลอดเวลาด้วยนะครับแล้วก็ถ้านับตอนจบที่ว่าดาคิยอมไปนรกกับพี่ชายอย่างเงี้ยก็ต้องบอกเลยว่าตัวดาคิรักพี่ชายแบบสุดฤทธิ์สุดหัวใจเลยนั่นเองครับผมและคนสุดท้ายที่มีความเหมือนกันนะครับผมเป็นผู้ใช้ปราณอัศนีเหมือนกันนะครับผมอ่าอันนี้ผมคิดว่าถ้าทำคลิปนี้อาจจะมีท่านผู้ชมยกขึ้นมานะครับผมยกดักไว้ก่อนนะครับนั่นก็คือไคงาคุกับเซนิสึนั่นเองครับคือก็คล้ายๆกับของโคคุชิโบที่ว่าตัวไคงาคุเนี่ยเดิมทีเขาเป็นนักดาบเป็นนักล่าอสูรเป็นผู้ใช้ปราณแต่ว่าวันหนึ่งที่เขาได้เจอกับโคคุชิโบและเขาก็ไม่สามารถต่อสู้กับโคคุชิโบได้ปุ๊บเขาก็ยอมมากลายเป็นอสูรครับผมซึ่งการกลายเป็นอสูรของไคงาคุมันก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนอันนึงที่ทำให้ปู่จิโกโร่เนี่ยต้องคว้านท้องตัวเองเพื่อเป็นการไถ่โทษนะครับว่ามีลูกศิษย์ของสำนักปราณอัศนีเนี่ยกลายเป็นอสูรไปซะแล้วและแน่นอนว่าเหมือนเดิมครับผมพูดเป็นรอบที่สามแล้วนะครับว่าการปูบทมันก็ต้องให้ผู้ใช้ปราณอัศนีเหมือนกันอย่างเซนิสึเนี่ยมาต่อสู้กับไคงาคุเพื่อตัดสินแล้วก็ตัวเซนิสึเนี่ยต้องการที่จะล้างแค้นให้ปู่นั่นเองนะครับเพราะว่าปู่ไม่ได้ผิดอะไรเลยนะแต่ไอ้ไคงาคุที่มันไม่รักดีที่มันมองไม่เห็นความสำคัญของปู่อย่างเงี้ยมันมาทำให้ปู่ต้องฆ่าตัวตายอันเนี้ยเซนิสึยอมไม่ได้ครับผมก็เลยกลายเป็นว่าทั้งสองคนนี้ต้องมาห้ำหั่นกันเองจนตายไปข้างหนึ่งนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ว่าอสูรข้างขึ้นตนไหนเหมือนกับนักล่าอสูรคนไหนในประเด็นไหนบ้างนะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมคิดเห็นยังไงกับความเหมือนความคล้ายที่ผมหยิบยกมาพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมมีประเด็นอื่นอยากจะมาเสริมเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นตรงเนี้ยความเหมือนของนักล่าอสูรความเหมือนของอสูรมีอะไรจุดไหนที่เหมือนกันอีกท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมเองก็อยากรู้ด้วยว่าท่านผู้ชมคิดในมุมอื่นแตกต่างกันอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวจากทั้งทางผมแล้วก็จากทางท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมแต่ละท่านที่มาคอมเมนต์กันก็ขอให้เคารพความเห็นต่างซึ่งกันและกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ